น้ำฝนแชร์วิถีมนุษย์แม่กล่อมน้องเจคอบ หลับปุ๋ย ส่วนคุณแม่ strong มาก เป็นคุณแม่ลูกสองเต็มตัวแล้วค่ะสำหรับน้ำฝนกุลณัฐหลังเพิ่งคลอดลูกชายน้องเจคอบ ได้เกือบหนึ่งเดือนแล้ว แม้จะดูเหมือนชินกับการเป็นคุณแม่เพราะผ่านการเลี้ยงลูกคนโตน้องทาเรียวัยหกขวบมาก่อน แต่เมื่อเจ้าตัวต้องกลับมาอยู่ในวิถีมนุษย์แม่อีกครั้ง เชื่อเลยว่าไม่ง่ายต้องมีความ strong แบบสุดๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัว น้ำฝนได้โพสต์ภาพตัวเองอยู่ในสภาพอิดโรย หลังเพิ่งกล่อมลูกชายตัวจิ๋วนอนหลับปุ๋ย พร้อมเขียนแคปชั่นว่าไม่มี limit ชีวิตนอนน้อยแฮชแท็กมนุษย์แม่แฮชแท็กวิถีลูกเล็กแฮชแท็กจาคอบวินเทอร์งานที่แฟนต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณแม่น้ำฝนกันรัวๆอาทิน้องน่ารักมาก คุณน้ำฝนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สู้ๆค่ะพี่ฝน ขนาดนอนน้อยยังสวยเกิดมาในชาตินี้ได้เป็นแม่ สุดยอดแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ หล่อแต่น้อยเลยลูก สะออจมูกโด่งๆ แม่เก่งมากค่ะ ลูกชายหล่อมาก ขอขอบคุณภาพครอบครัวน้ำฝนกุลณัฐภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ